สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกคลิปหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวมา ชมพระ พระร่วงนะครับ หลังผ้าของ ลพบุรีนะครับเป็นเนื้อชิน ก็ ที่สะสมไว้ผมอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ในรายการกล้องส่องพระสยาม นะครับ ที่เก็บสะสมไว้ เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ คลิปนี้ก็ให้มาชม พระร่วงนะครับอันนี้ของ ลพบุรีนะครับ พิมพ์ตัดชิด หลังเรียบนะครับ แต่เนื้อเกินมีเยอะเลย ครับดูใกล้ๆนะฮะดูฮะ อันนี้เป็นพิมพ์นี้นะครับในหนังสือ เอ่อในตำราว่างั้นนะฮะ ครับ ทีนี้จะใช่ของเอ่อลพบุรีหรือเปล่าแต่ผมดูในหนังสือว่าเป็นลพบุรีถ้าไม่ใช่ก็คอมเมนต์มานะฮะว่าเป็นกุไหน อ่าทีนี้จะให้ดู อันนี้คู่ กับ เนี่ยฮะ ในตำราว่าถ้าถ้าเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรตีนตีนเป็ดนะฮะ เขาเป็นพิมพ์แบบนี้เองไม่ใช่สึกกร่อนนะครับ เออในตำรานะฮะ ครับผมก็ว่าในตำราผมจริงๆแล้วผมไม่ใช่เซียนพระนะครับนะ ก็แต่สะสมรวบรวมไว้ตั้งแต่เป็นหนุ่มมาละ นะครับ ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดที่รวบรวมมานะครับ สะสมมาเรื่อยๆ ไม่ใช่เซียนพระนะฮะแต่ชอบ ครับอันนี้ด้านหลังครับ ในตำราว่าเป็นของ เอ่อลพบุรีนะครับ นะครับ ดูอีก คู่หนึ่ง ครับ พระร่วง ถ้าไม่ใช่ตามที่ผมบอกก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับแต่ผมไปดูในหนังสือมันเหมือนกับเอ่อเป็นพระร่วงของลพบุรีนะฮะ ที่สะสมมานะครับได้มาจากชาวบ้าน แล้วก็ของปู่บ้างแต่ผมไม่รู้ว่าองค์ไหนไปละเพราะว่ามันคล้ายกันเหมือนกันนะฮะ นะครับ ดูเนื้อ อันเนี้ยที่ที่เกิดอย่างเงี้ยคือเขาจะออกมาเป็นน้ำเยิ้มๆแล้วทีนี้เขาไปกัด สนิมกัดคราบเองนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยที่เขาเขาจะเกิดออกมาเองนะครับเป็นน้ำเยิ้มๆแล้วก็ก็จะกัดเนื้อเขา นะครับอันนี้อันนี้ผมอันนี้สักุไรถูนะไม่ออกนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ ถ้าจะล้างอ่ะต้องใช้ เอ่อน้ำยาเป็ดนะครับยี่ห้อเป็ดหรือไอ้พวกวิกซนอะไรพวกนั้นนะ ที่น้ำยาล้างกระเบื้อง ถึงจะออกนะครับแต่ออกก็ออกไม่หมดฮะเคยล้างแล้ว นะครับเดี๋ยวดู เอ่ออันนี้พระร่วงตีนเป็ด ในตำราว่างั้นนะฮะ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ สวยครับ แต่ยังไม่ได้ล้างนะฮะ อันนี้ได้มาอย่างนี้ผมเก็บไว้อย่างนี้ครับ นะ ดูด้านหลัง ครับด้านหลัง บางคนบอกดูง่ายจริงเลยของอาจารย์ว่างั้นนะครับผมก็ เก็บไว้นานแล้ว นะครับ สะสมไว้ แล้วคาบเนี่ยโอ้โหสุดยอด ถ้าเอาพวก ชูรสเอ่ย กระทิงแดงน้ำส้มสายชูไม่ออกครับ ถ้าจะให้ออกมีอย่างเดียวครับ น้ำยาขัดกระเบื้อง นะครับ พวกยี่ห้อเป็ดพวกวิกซนอะไรพวกนั้นนะครับมีหลายยี่ห้อเหมือนกันพวกนี้ออกแต่ออกไม่หมดครับนะผมเคยล้างพระร่วงละ ดูอีกคู่ครับ นะครับเนี่ย นะ ให้ดูใกล้ๆครับ ถ้าใครอยากเห็นของจริง อยากชมอยากได้โทรมาพูดมาคุยกันครับ เบอร์โทรศัพท์ของ อาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์กล้องส่องพระสยามก็จะขึ้น ด้านล่างของคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอครับ บางคนก็ ส่ง รูปพระรายมาให้ผมดูว่าอาจารย์เหมือนของอาจารย์ไหม ก็มีเหมือนมั่งไม่เหมือนมั่งนะครับ ก็พูดคุยกัน แต่จริงๆผมไม่ใช่เซียนแต่ผมสะสมไว้ ถ้าเอามาเทียบกับผมถ้าเกิดมันเหมือนนะอืมมันก็ แต่ผมจะไม่การันตีว่ามันแท้หรือไม่แท้คือผมไม่ใช่สาย เอ่อเซียนพระที่จะการันตีถึงขนาดนั้นแต่ทีนี้ผมมาให้ดูเนี่ยว่ามันเก่าจริงไหมอะไรไหมถ้าถ้าเก่าจริงอยากจะได้ก็โทรมาพูดมาคุยกันเรามีเอ่อที่จะแบ่งให้ ไป บูชากันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์ หก สี่ สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า หก แปด มีสองเบอร์ครับศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง แปด หก แปด ห้า เก้าเดี๋ยวมีเบอร์ขึ้น ท้าย เออข้างล่างครับข้างล่างวิดีโอทุกวิทุกวิดีโออ่ะครับ เอ่อพระร่วง อันนี้ก็ที่ดูในตำราเป็นพระร่วง ตัดชิดนะครับอันนี้ ด้านขวานี่บอกว่าเป็นพระร่วงตีนเป็ด นะครับ อันนี้ตัดชิด ว่าเป็นของลพบุรีแต่ถ้าไม่ใช่นะครับถ้าใครรู้ว่าเป็นกุไหน เป็นของโขทัยหรือจะเป็นสุพรรณหรือจะเป็นกาญจนบุรีอะไรก็ว่าไปเพราะว่าพระร่วงก็มีหลายจังหวัดเหมือนกันที่ที่ที่ไปขึ้นกรุอยู่ตามจังหวัดที่ผมพูดมานะครับดูในตำรานะครับแต่องค์อันเนี้ยที่ผมมาให้ดูเนี่ยว่าเป็นกรุไหนก็ ถ้าเกิดท่านคนใดรู้จริงก็บอกผมด้วยผมจะได้เป็นวิทยาทานให้ผมด้วยครับ